บันทึกไทยเบฟหน้านี้
ผมในฐานะที่เป็นคนไทยเป็นศิลปินในเมืองไทยนะฮะแล้วก็เป็นผู้มีอาชีพที่เป็นครูสอนศิลปะและเป็นนักสร้างสรรค์ศิลปะ ผมถือว่างานสร้างสรรค์ศิลปะเป็นงานสร้างองค์ความรู้ การจัดงานบางกอกอาร์ตเบเน่ครั้งนี้ถือว่าเป็นการรวมพลังครั้งยิ่งใหญ่ที่จะแสดงศักยภาพเห็นว่าคนไทยศิลปินไทยเราก็มีความคิดสร้างสรรค์ในการมีผลงานมากมายหลากหลายนะผมถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นการประกาศที่เป็นการประชาสัมพันธ์ เป็นการโปรโมทว่า คนไทยศิลปินไทยเราก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่พิเศษ และสามารถที่จะ นำเผยแพร่ออกไป
ก็นับว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีที่เรา น่าจะมาคิดอะไรใหม่ในเรื่องความสุขที่เกี่ยวกับศิลปะ เราจะขมขื่นขนาดไหนเนี่ยเราก็ยังมีความสุขสะพรั่งเจือจานอยู่ในการดำรงชีวิต ประเทศไทยจึงเป็นเมืองที่น่าอยู่ในระดับโลก เพราะว่าเราคิดถึงแต่เรื่องความสุข
อยากจะเห็นงาน Public Art ดีๆ งานที่ประชาชนคนทั่วไปนะคะ หรือสาธารณะเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม อาจจะอยู่ตามถนนอยู่ในพื้นที่ที่เราอาจจะไม่คุ้นเคย แล้วก็เป็นงานอาร์ตที่สามารถสร้างสีสันให้กับเมืองได้ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นความน่าตื่นเต้นมากที่เราจะได้เห็นงานศิลปะร่วมสมัยของศิลปินระดับโลก และศิลปินไทยที่จะแสดงร่วมกันในแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญของกรุงเทพ
ผมเชื่อว่ามันเป็นการเปิดโลกทัศน์อีกแบบหนึ่งครับ น้องๆอาจจะเห็นผลงานศิลปะผ่านทีวี หรือว่าผ่านทางสื่อต่างๆ แต่การได้มาชมของจริงเนี่ยมันจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งและอีกโลกหนึ่งก็ขอเชิญให้มาชมกันเยอะๆครับผม
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน